โปรลับโคตรคุ้มจาก dtac ใครที่กำลังอยากจะย้ายค่ายมา dtac ต้องห้ามพลาดโดยประการและทั้งปวงเลยนะครับ มันจะคุ้มเบอร์ไหนคุ้มไหมถ้าเราอยากจะย้ายมานะครับ เดี๋ยวจะมีตี๋iceมาเล่าให้ฟังนะครับ ช่วงนี้เครือข่ายมือถือต่างๆนะครับก็ออกมาแข่งขันกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับออกโปรที่มันมีความสุดคุ้มออกมาให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้เลือกสรรกันนะครับ dtac ก็เช่นกันมีการปล่อยโปรสุดคุ้มนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่กำลังคิดว่าอยากจะย้ายค่ายมาใช้ในฝั่งของ dtac นะครับ dtac เขาก็ออกโปรสุดคุ้มออกมาถึงสองโปรซึ่งโปรแรกเนี่ยอันนี้เป็นสำหรับใครที่อยากจะย้ายค่ายแล้วก็มาใช้แพ็กเกจของทาง dtac นะครับผมโดยจะเป็นแพ็กเกจที่ชื่อว่า dtac Go นะครับผมที่จะได้อินเทอร์เน็ตเนี่ยความเร็วสูงสุดไปเลยซึ่งตรงนี้นะครับผมเขาก็มีการจัดส่วนลดไปเลยนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากจะย้ายมาตัวของแพ็กเกจ dtac Go ตรงนี้นะและเขาก็ยังจะให้ใช้ฟรีด้วยนะครับผมหนึ่งเดือนด้วยนะและถ้าเสริมไปอีกนิดนึงถ้าใครย้ายค่ายมาแบบออนไลน์นะครับผมส่วนลดจะสูงขึ้นไปอีกนะครับจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะครับและถ้าสมมุติเน็ตตรงนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่าเดือนหนึ่งผมใช้ไม่หมดหรอกนะครับมันสามารถทบไปในเดือนหน้าเพิ่มเติมไปได้อีกนะครับเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรที่สุดคุ้มสำหรับใครที่แบบอยากจะได้เริ่มต้นเริ่มต้นดีๆนะฮะกับอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับผมที่พิเศษยิ่งกว่าใส่ไข่ ยี่สิบ ฟองนะครับคือถ้าเราย้ายค่ายพร้อมกับแพ็กเกจนี้ชื่อว่า dtac Go No Limit นะครับผมราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยซึ่งเราจะได้อินเทอร์เน็ตนะครับผมแบบไม่อั้นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับผมโอ้โหใช้ไปเลยนะครับดูหนังดูอะไรดูไปนะครับผมไม่อั้นยาวๆกันไปเลยนะครับและก็ยังโทรฟรีทุกเครือข่ายถึง สามร้อย นาทีเลยนะครับที่บอกว่าพิเศษยิ่งกว่าใส่ไข่ ยี่สิบ ฟองนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีนะครับแพ็กเกจแถมมาให้ด้วยนะให้เราเลือกอีกสามแพ็กเกจเสริมนะครับสำหรับใครที่เป็นสายโซเชียลหรือว่าใช้เรียนออนไลน์นะครับผมแพ็กเกจแรกเราจะได้ใช้ตัวของ YouTube นะครับผมได้ใช้ Zoom Microsoft สามหกห้า แล้วก็ตัวของ WebEx นะครับผมได้แบบความเร็วเต็ม speed ไปเลย หก เดือนนะครับผมอันนี้ต้องทำความเข้าใจคือเน็ตเราไม่อั้นเนี่ยความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตนะครับผมแต่ถ้าเลือกแพ็กเกจตรงนี้เนี่ยตัวของ YouTube นะครับผม Zoom Microsoft สามหกห้า นะครับผม WebEx เนี่ยจะได้ความเร็วในการใช้งานที่มันเกิน ยี่สิบ เมกตรงนี้ขึ้นไปเป็นความเร็วสูงสุดที่เขาสามารถทำได้เลยนะครับผมเป็นเวลา หก เดือนไปเลยนะเออใครที่เป็นสายพวกนี้เนี่ยเลือกแพ็กเกจนี้ก็จะคุ้มนะกับอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผมใครที่เป็นสายเกมเมอร์อย่างพวกเกม Speed Drifter Call of Duty นะครับผม Free Fire อาร์ โอ วี หรือว่า พับจี นะครับก็จะได้ความเร็วเต็ม speed เหมือนกันนะครับผมเป็นเวลา สิบสอง เดือนไปเต็มๆเลยนะครับผมเล่นได้แบบว่าความเร็วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกันไปเลยนะฮะแต่ถ้าใครที่เป็นสายดูซีรีส์ดูหนังนะครับเขาก็จะมีอีกแพ็กเกจเสริมหนึ่งนะครับผมให้เราดูแอป Viu หรือว่า วี ไอ ยู แบบพรีเมียมไปเลย สาม เดือนนะครับผมอันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าใครเป็นสายไหนนะครับผมก็เลือกเอาแล้วกันเอ้ยถือว่าแพ็กเกจเสริมที่แถมเข้ามานะครับผมคุ้มค่ามากๆเลยนะและอีกหนึ่งโปรนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะย้ายค่ายพร้อมกับได้มือถือเครื่องใหม่ไปด้วยนะครับผมทาง dtac เขาก็มีโปรที่ทำให้เราสามารถได้มือถือสุดฮิตเนี่ยไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นมือถือราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผมโดยมีหลากหลายรุ่นให้เราเลือกเลยนะครับผมมีทั้งตัวของ Samsung Galaxy เอ สิบสอง Realme ซี ยี่สิบเอ็ด วาย นะครับผม vivo วาย ยี่สิบเอ็ด รวมไปถึง Oppo เอ สิบหก ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับผมถ้าเราย้ายค่ายมาพร้อมกับมือถือรุ่นที่ไอเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับผมเราจะได้แถมอินเทอร์เน็ตนะครับผมความเร็วไม่อั้นแบบเต็ม speed ด้วยนะครับและนอกจากนี้เขายังมีของแถมสุดพิเศษนะครับผมให้เราเลือกกันอีกด้วยคืออย่างแรกนะเป็นประกันจอแตกหนึ่งปีนะครับผมอันนี้เนี่ยคนที่ซื้อกันเนี่ยเลือกอันนี้กันเยอะมากเลยนะครับคือประกันจอแตกหนึ่งปีหรืออันที่สองเป็นประกันตัวเครื่องนะครับผมสองปีไปเลยหรืออันที่สามถ้าใครเป็นสาย ดูซีรีส์ดูหนังก็จะได้ตัวของแอป Viu ฟรีไปสามเดือนนะครับที่เป็นแบบพรีเมียมหรือว่าถ้าใครเป็นสายโซเชียลนะตรงนี้ก็จะได้เล่นโซเชียลไม่เสียอินเทอร์เน็ตนะครับผมหกเดือนเป็นพวก YouTube Facebook Instagram นะครับผม Twitter รวมไปถึงตัวของ ไลน์ เนี่ยก็สามารถใช้งานไปแบบไม่เสียค่าอินเทอร์เน็ตเลยนะครับและสำหรับใครที่กำลังคิดว่า dtac เนี่ยสัญญงสัญญาณมันเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ dtac เขาก็ได้มีการเริ่มพัฒนาเรื่องของการส่งสัญญาณให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับผมกับสัญญาณคลื่นใหม่นะครับผมที่เป็น เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่จะทำให้การใช้งานกับเครือข่าย dtac เนี่ยมันมีความลื่นไหลแล้วก็มีสัญญาณที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วการย้ายค่ายมา dtac นะครับหลายๆคนกังวลอีกนอกจากเรื่องสัญญาณคือเออฉันต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไปบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยง่ายๆคือเราเพียงแค่เตรียมตัวของบัตรประชาชนตัวจริงเนี่ยหนึ่งใบก็สามารถทำการย้ายค่ายได้เรียบร้อยนะครับผมให้เราเดินไปที่ศูนย์ของ dtac นะครับได้ทุกสาขาพนักงานเขาก็จะจัดการให้เราได้หมดเลยนะครับหรือว่าถ้าใครอ่ะอยากจะย้ายค่ายผ่านทางออนไลน์นะครับผมก็สามารถเข้าไปที่เว็บ dtac นะครับผมแล้วกดไปที่การย้ายค่ายเบอร์เดิมกรอกข้อมูลอะไรต่างๆก็สามารถย้ายค่ายได้แล้วหรือว่าถ้าใครอยากจะย้ายค่ายออนไลน์จริงๆนะครับแล้วอยากจะมีคนช่วยนะก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมเข้าไปแล้วบอกว่าอยากจะย้ายค่ายเขาก็จะมีพนักงานช่วยตอบช่วยย้ายค่ายให้เราได้เลยนะครับผมไม่ต้องกังวลว่าจะย้ายค่ายไม่เป็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถือว่าตี๋iceได้มา บอกโปรสุดคุ้มสำหรับใครที่คิดว่ากำลังจะย้ายค่ายมา dtac เนี่ยจะได้มาเจอโปรคุ้มๆตรงนี้ก่อนนะครับผมเผื่อแบบโอ้ยมีโปรตรงไหนที่ถูกใจเราจะได้เข้าไปย้ายค่ายเป็นโปรนี้ไปนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีใครที่กำลังอยากจะย้ายเนี่ยเขาก็จะเอาโปรนี้เนี่ยไปตัดสินใจเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับผมฝากเพื่อนแชร์ไปด้วยเลยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ